สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแฟนเพจวิถีคนดอยทุกท่านนะครับก็วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับผู้ช่วยพลในช่องวิถีคนดอยนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูการสานตะกร้านะครับหรือที่ทาง คนเหนือนะครับเขาเรียกกันว่าการสานก๋วยนะครับก็ วันนี้ผมมีทีมงานผมสามคนนะครับก็เช่นเคยนะครับก็มีผมนะครับผู้ช่วยพลแล้วก็ พันตวนนะครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
พันตวนนะครับแล้วก็พันตองนะครับ
ครับ
อ่าวันนี้เรามาดูกันสานตะกร้านะครับหรือก๋วยนะครับก็มาดูกันจากตอกนะครับไปชมกันเลยครับ นะครับในขั้นแรกนะครับก็มีการจักตอกนะครับเพื่อที่จะเตรียมประสานตะกร้าหรือสานก๋วยนะครับ ก็ผ่านผู้ชำนาญการนะครับเราเองนะครับก็คือพันตวนนะครับก็เป็นผู้ลงมือนะครับในการสอนนะครับในการจักตอกนะครับ ก็ก็เริ่มจากการจักไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ที่เราสานนะครับก็มาสานลักษณะการสานนะครับก็มี ลักสองลักษณะนะครับก็คือการจักตอกนะครับ ตอกก็จะเป็น ลายตั้งนะครับกับลายนอนนะครับก็ขนาดไม่เท่ากันนะครับ ก็ลองวัด ดูแล้วก็มาจักนะครับลักษณะการจักนะครับก็จะจักออกมาเป็นรูป เป็นแบนนะครับเป็นแบนใช้เฉพาะผิวเปลือกไม้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น พานผู้สมัครเล่นนะครับ เพิ่งมาฝึกฝึกหัดนะครับ
เป็นเป็นลูกมือเหรอ
เป็นลูกมือเป็นผู้ช่วยของพานตวนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เราจะสานกันยังไงนะครับ สานตะกร้า หรือก๋วยนะครับไปดูกันครับ
มันเหลือง งามคืนเฮือนปุ่นมันหาในห้องปุ่นปุ่น วนไง
นะครับอันดับแรกนะครับเราก็มาเตรียมตอกนะครับก็การทำตอกนะครับวันนี้ก็จะจะแบ่งออกเป็นสองนะครับสองส่วนคือด้านกว้างกับด้านยาวนะครับด้านกว้างนะครับเราจะทำอยู่ที่ หกคู่นะครับส่วนด้านยาวนะครับเราก็ทำอยู่เก้าคู่นะครับก็มาแยกทำเป็นคู่เป็นคู่นะครับ ก็กำลังเรียงนะครับเรียงเพื่อที่จะจัดระเบียบนะครับ
ถ่ายงามๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาแบบนี้เลย ขอบคุณพันพันเออพันพันโยง
เพราะมันสองตักตอกเนี่ย
ในเส้นเต็มจักจิตอ่ะ
อืมฮะ
อันนั้นกับอันนี้วันนี้มันสูนกันนะมันคนละนี่
อืมมันศูนย์หนึ่งออม
ก็ลักษณะตอกนะครับก็จะมี ยาวไม่เท่ากันนะครับ จะมีด้านกว้างด้านยาวนะครับ ก็วัดขนาดให้ช่วงจังหวะมัน เท่าๆกันนะครับ เพื่อที่จะให้รูปแบบตะกร้าหรือกลวยนะครับ มีขนาดที่ ตอกยาวเท่ากันนะครับ ก็เราจะสาน อันนี้ออกไปอยู่ประมาณสักหกคู่นะครับ
ต้องหางนะ
รูปแบบการสานนะครับ ก็ตะกร้าหรือว่ากลวยนะครับ ก็จะใช้ ใช้เพื่อสานนะครับ บรรจุ สิ่งของไป
มากับเราตอกนะ
ไร่ไปนานะครับ หรือว่าเข้าป่านะครับ ก็ใช้ตะกร้าเป้ไปได้นะครับ
นั่นไม่อันเนี่ย อันที่หันเก่าที่แต่เป็นนั่นเลยนะ มัน
ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ เริ่มใกล้จะได้แล้วนะครับ รูปแบบการสานนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า กวยตะห่างนะครับ ทางภาษาเหนือเขาเรียกกันนะครับ
แต่เป็นคนกู้
ก็
แต่ห่างก้นกู้
เป็นกวยตะห่างหรือกวย ก้นคู่นะครับ ภาษาเหนือเขาเรียกกันนะครับ ก็จะสานออกข้างเอด้านข้างเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเราเริ่มต้นที่จะ สานตูดของตะกร้าก่อนนะครับ หรือว่าตูดกวยนะครับ ก็ประโยชน์หลายอย่างนะครับ เรื่องการสานกวยนะครับ
โอ้โหละ
ในส่วนนี้นะครับเราก็จะเริ่มบิดตอกนะครับ เพื่อที่จะ ทำตัว
มันปูดน้อย
ต่อเติมนะครับ ต่อเติมที่จะขยายออกด้านข้างนะครับ ก็เริ่มบิดตอกแล้วนะครับ บิดตอกแล้วหักตอกนะครับ แล้วนำมาไขว้นะครับไขว้ แล้วแต่ถนัดคนจะสานถนัดนะครับ จะไปซ้ายหรือขวาแล้วแต่ความถนัดของการสานนะครับ แต่ที่เราเลือกสานก็คือไป ด้านขวานะครับ ด้านขวาของผู้สานนะครับ ก็เริ่ม ไปตอกแล้วนะครับไปตอกสลับนะครับขึ้นลงขึ้นลงตามลายขัดของ ของการสานนะครับ
แข็งแตะเว้ย
การสานลักษณะนี้นะครับคนทางเหนือเขาเรียกว่าการตำนะครับตำตูดก๋วยนะครับ กว่าจะได้ให้มันเป็นให้มันแข็งนะครับแล้วก็ ตำให้มัน หรือว่าการสานขัดนะครับ ให้มันแน่นนะครับเพื่อที่ขยายออกด้านข้างนะครับ อันนี้คือตูดก๋วยนะครับหรือว่าตูดตะกร้านะครับ ต้องสานวนตลอดนะครับ ก็วนตาม ตามรอบนะครับก็ไปนะครับไปหรือว่าตามนะครับรอบๆด้านนะครับหมุนไปหมุนมาตามตามรอบของของตูดตะกร้านะครับ
งานประยุทธ์นี่ของ
ก็การทำตรงนี้นะครับการการตำนะครับตำ ตูดก๋วยนะครับเราจะให้มันใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็อยู่ตรงนี้แหละครับเราจะให้มันใหญ่ก็ก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับก็ทำให้มันกว้างนะครับ ถ้าให้มันเล็กเราก็เอาขยับลงมานะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นะครับในส่วนนี้ก็คือการใส่ไม้ตูดตะกร้านะครับหรือว่าตูดก๋วยนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับในการสานนะครับจะได้ไม่หักไม่งอนะครับ ก็มาดูลักษณะต่อนะครับด้านที่ผมบอกว่าด้านกว้างนะครับคือด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะมีหกคู่นะครับก็มีหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็มีอยู่เก้าคู่นะครับมีหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ ห้าคู่หกคู่เจ็ดคู่แปดคู่เก้าคู่นะครับอันนี้คือ ก๋วยก้นคู่นะครับก็จะใส่ไม้ ดันตูดนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ
ไฟ นี่เขาบอกว่าหัดให้มันแน่น
ตอนนี้นะครับพรานตวนก็เริ่มสานแล้วนะครับ ก็การสานนะครับก็จะเริ่ม อยู่บริเวณกว้างแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ที่เราต้องสานในในพื้นที่ที่ มันราบนะครับ เพราะว่าต้องใช้ ในการ จัดระเบียบคู่นะครับ ตอนนี้ก็ก็เริ่มเริ่มที่จะขึ้นทรงแล้วนะครับ
อันนี้คือการถ่ายทำในสล็อตเนี่ย
ลูกแต่หรือคนทั้งลุมเขาก็ตะวาไม่ใช่เบิ้ลหมดเออเบิ้ล
อืม ไม่ครับ สามารถจะ
ตอนนี้เริ่มหมุนรอบข้างแล้วนะครับ ก็ ทำไปเรื่อยนะครับ เราเราจะให้มันกว้างขนาดไหนก็อยู่ที่การตำตอกตรงนี้นะครับ หรือว่าตำตูดก๋วยนะครับ ก็การสานนะครับ สานไปก็เริ่ม ดัดนะครับ ดัด ไม้นะครับ ดัดไม้ตอกนะครับ ที่จะขึ้นให้มันเป็นรูปทรงนะครับ ก็เริ่มดัดเข้าให้เข้ารูปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ข้ามเหมือนแม่บ่มี
ครับ
นั่นเดี๋ยวบาง
ในส่วนการสานก๋วยนะครับ ก็
รู้สึกเงินเหรอ
หลายๆท่านนะครับอาแต่ละพื้นที่อาจจะจะทำไม่เหมือนกันนะครับ
คือแต่ เบาสอง
ก็ในส่วนของคนทางเหนือนะครับ ที่สานก๋วยนะครับ ก็ หลายๆท่านอาจจะเป็นอาจจะจะมีวิชาในด้านนี้นะครับความรู้ด้านนี้แล้ว แต่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ
ไม่สูง
ก็เป็นการ ถ่ายทำเพื่อ สอนนะครับ สอนให้คนได้เข้าใจนะครับ เพราะว่าแต่ละภาคมีกิจกรรมในการทำหรือว่าจารีตประเพณีหรือวิถี ชีวิตนะครับ ในการดำรงชีพไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิถีของคนบนดอยพื้นที่สูงนะครับ เขาจะหา สิ่งที่จะมาอำนวยความสะดวกในการเป้นะครับ หรือว่าใส่สัมภาระนะครับ ไปยัง
ดีแล้วน้อง
ไร่สวนหรือไปพื้นที่การเกษตร หรือว่าไปพื้นที่ต่างๆนะครับ
เอาปาก
นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ไปตอกแล้วนะครับ ไปตอกเพื่อที่จะจะ ขึ้นแล้วนะครับ สานขึ้นให้มันเป็นรูปโครงตะกร้านะครับ หรือว่าโครงกลวยนะครับ ก็จะมีการใช้ตอกสองเส้นนะครับ ขัดตาม แนวนะครับ แนวขนานนะครับ แต่ทุกครั้งนะครับจะมีการขัดตอกเพื่อไปนะครับ ไป ไปให้มันล็อกนะครับ เพื่อที่จะล็อกตอกไม่ให้มันขยับนะครับ
ก็ถูกใจอย่างนี้มาพอกันเลย
กดถูกใจกดติดตามจ้า จะได้นั่นละอัน
นะครับ รูปแบบก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เดินทางมาถึงครึ่งแล้วนะครับ ก็ลักษณะ การสานก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ
ไปทั้งนั้นอ่ะมึง โอ้ยเขาพวกงามแล้วนะ ไปเวียง
เขาบ่ดูแลมันเขาบ่เก็บบ่ฟางตอน
ของไฟลง
นี่เป็น
กินด้วยมาม่ากินด้วยต้มนะ
ที่รถบ่ค่อย ที่รถบ่ค่อยเก็บค่อยล้าง
ต้มอยู่นะเนี่ยต้มนะกินอะไรดิบวมมัน
ก็ลักษณะการจะต่อตอกนะครับ เราต้อง ต้องเหลานะครับ ให้ปลายอ่อนๆนะครับ เพื่อที่จะ สะต่อตอกที่ที่เสียบตอกนะครับ
เสียบ
ที่มันมันสั้นนะครับ เพื่อจะเพื่อจะทำการสาน ให้มันเดินหน้าต่อไปนะครับ ก็จะเหลาปลายตอกซะหน่อยนะครับ
นะ นั่น ว่ามาแน่ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ท่านไปหลงห้วยไปได้เนี่ย ท่านไปหลงห้วยไปได้
อืม
ลำยอง
ลอง
สามแล้ว
ตาอ่อน
เจ้าสามแล้ว
ลูก ตาว่าน่ะนี่นะ
นี่นะ
ไปใหญ่ก็กิน เอายกขึ้นมา
ตายเอา
อืมปุ่มอีนี่
เออตายเอา
ป้าโพ ยกขึ้นมาอีนี่
นะครับ ตอนนี้ก็การสานนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนที่เราตำปากก๋วยนะครับ
นี่คือเส้นสุดท้ายแล้วบอกเลย
เส้นสุดท้ายในการตำปากก๋วยนะครับ ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับ อันนี้คือรูปแบบที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ยังเหลืออยู่ที่การบิดนะครับ ก็อันนี้ช่างเราก็เป็นคนที่ ตำนะครับตำและสานก๋วยลูกนี้และใบนี้นะครับ
กดใจรอสิบห้านาที
สะดวก
บิดกลม
ไอ้ปองมาเขาเปีย
ลักษณะการบิดนะครับของการบิด หรือการสานนะครับ ก็คือการบิดแบบกลมนะครับ ที่ ที่การการบิดนะครับ ก็มาดูนะครับว่าการบิดกลมเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายทำตอนที่เสร็จสมบูรณ์ให้เพื่อนๆชมนะครับ
มึงพอนี่มึงวันมึงโง่ปากเน่ามึง
ตบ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 ไปตบคนแล้วคน
ของตก
ผีตก
ตกเลย
ผีมึงไหนตก
ที่ไหนตก
แมวน้องแมวน้องแมว
อันนี้นะครับก็ ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับในการสานก๋วยนะครับ
ลาวนะครับ อีดอก
มันน้ำได้กิน
มีกังอย่าง
นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายในขั้นการบิดนะครับ
ซื้อแบบยังหมดเลยเขาพูด
ก็ จะ บิดแล้วก็เสียบนะครับ เสียบเพื่อที่เข้า ข้างในนะครับ
โทษโทษเลย
จุดจบนะครับ จุดจบของการสานนะครับ นะครับก็อันนี้ก็คือตะกร้านะครับ หรือว่าก๋วยที่เราสานเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ เป็นการกระทำหรือว่าการการสานก๋วยของวิถีชาวบ้านคนบนดอยบนที่สูงนะครับ เพื่อใช้เป้หรือ แบกสัมภาระเข้าป่าหรือไปไร่ไปสวนนะครับ ก็ยังไงแล้วนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์เกี่ยวกับคลิปนะในการติดตามนะครับ ช่องวิถีคนดอยนะครับ ทาง Facebook นะครับ หรือว่าช่อง YouTube นะครับ ก็ช่องวิถีคนดอยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย